มันจะได้ผอมๆเหมือนพี่เขา
เดี๋ยวเรามาเดินซอยนี้บ้างครับว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆนะ อ๋อเป็นไก่โครงไก่สับนะ หัวหมูก็มีนะครับหัวหมูโครงไก่ทอด เครื่องในไก่ต้มน้ำปลานะ หอยก็มีนะครับ หอยขมนะ
สามสิบจ้ะ ดูก่อนดูก่อนเลยจ้า
แคบหมูยี่สิบบาทห้าสิบบาท ชิ้นละสิบบาทนะครับร้านนี้ ซื้อสิบแถมหนึ่งนะครับ
ที่ใน ขนมจีน ลาดสลัดไหม
ซูชินะครับสิบแถมหนึ่ง ราคาชิ้นละสิบบาทนะเพื่อนๆ
อันนั้นเหรอ
ยำไก่แซ่บ
ฮะ เอ็งป้าปอจะนอนนะนอนมุมปลังจะนอนจะนอนนะ
ยำไก่แซ่บ ปลาทูเข่งละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท ห้าสิบบาทแล้วก็ ปลาทูมันก็มีนะครับ ร้านนี้แมลงทอดนะครับ แหนมนะครับแหนมก้อนละสิบบาท ขนมถังแตกครับเพื่อนๆขนมถังแตกก็น่ากินมากเลย
จะล้มหัวทิ่มหัวตำ
ทำไมไม่ไม่เตะมันไปก่อนจะเดินข้ามเดินเบียดอยู่นั่น
แบะหมี่หมูแดงก็มีนะครับ บะหมี่หมูแดงกล่องละยี่สิบห้าบาท ครับ อ๋อขี้เหล็กเป็นก้อนก็มีนะเพื่อนๆ ร้านนี้เลยขายหมูนะ ขายหมูสด
ว่าคุณรัก ใจมองตาคุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใครเข้ามา
ร้านนี้ก็องุ่นอีกแล้วนะครับผลไม้ เดี๋ยวเรามาต่อในซอยนี้บ้างนะครับเพื่อนๆนะ
โอ้โหไปโรงพยาบาลโรงเรียนเล็กหน่อยนะไม่ได้เลยนะ
มะม่วงดอง
มะม่วงแช่อิ่มค่ะ
อ๋อมะม่วงแช่อิ่ม ถุงละยี่สิบบาทนะ กล้วยฉาบ
กินอะไรดีคะ มีมะดันมีมะม่วงแช่อิ่มเลยค่ะ ไลฟ์สดกันเลย
<laughs> ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
น้ำอัดลมวุ้นนะครับเนี่ย น้ำอัดลมวุ้น นี่ของ เครื่องปรุงต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆนะเพื่อนๆพริกกระเทียมหอม น้ำเต้าหู้น้ำใบเตย ปลาท่องโกชิ้นเล็ก โรตีสายไหมสองชุดห้าสิบบาท
และดูก่อนนะคะ แผ่นนุ่มอร่อยนะคะ รับประกันคุณภาพเลยจ้ะ
โรตีสายไหม
พูดงานไปมันก็จะเครื่องอีก ไม่เคืองหรอกอ่ะเออ มันเรื่องจริง
ปลาย่างสามสิบบาท
เอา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 
สามัดหนึ่งร้อย
วันนี้หนูอ่ะ
ปลาดุกย่างก็มีนะครับ
เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูอ่ะคนเนี้ยอ่ะ
ปลาดุกย่าง
เอาจานหนึ่งเอาจานหนึ่งอ่ะ เรื่องเยอะ
เป็ดพะโล้หมูพะโล้ หมูพะโล้นะ
แล้วมัน ไม่ใช่ว่าเลิก
เครื่องในเป็ดพะโล้
นั่นแหละเดี๋ยวยังมันไงโอ้โหเน่าจะหมดเลยละ
หมูทอดกระเทียม
ไม้ละสิบบาทเลยจ้า สิบบาทเลยค่ะ
ครับ ไม้ละสิบบาท หมูทอดกระเทียม ตัวนี้เป็นกับข้าวถุง มันปูนะ ลาบปลาดุก ปลาสามรสนะครับ ปลาย่างนะครับร้านนี้ ตัวละสี่สิบบาท ตัวละสามสิบบาท
ใช่ ถ้าเราไม่มา
อืม
ก็ยิ่ง
หนัง
ยิ่งไป
ใช่เงินทอนที่เรามีอยู่สองพันมันก็จะหายไปใช่ไหม
ไก่ เฟรนช์ฟราย
เราเออ
ใช่
เราก็เลยกล่าวว่าเออต้องมา
ไก่ป๊อป ชีสบอล
ลาบไม่มาสองนัดและไม่มา
ไก่ทอด
อุตส่าห์ว่าจะซื้อลาบสองถุงจะได้จบจบกับข้าวเย็นไง
น่ากินนะครับร้านนี้
ไป ไปไปได้ดีที่ไหนแล้วมั้งหลับอ่ะ
อืม ไม่แต่เห็นลงเฟซว่าเหมือนพาลูกไปคัดตัวที่สโมสรนะเป็นนักฟุตบอล
ป๊อปคอร์นนะครับถุงละยี่สิบบาท
ไม่ก็คงจะแบบไล่ล่า
สามถุงห้าสิบบาทนะครับป๊อปคอร์น คนก็เดินเยอะเรื่อยๆนะครับ คนก็มีมาเรื่อยๆนะครับเพราะ ช่วงนี้ก็ช่วงเย็นพอดีนะเพื่อนๆนะ กล้วย กล้วยหวีเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าไหนอันนี้ยี่สิบจ้ะมียี่สิบห้ามันนี้ยี่สิบ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาซื้อครับ ผลไม้ ตับย่างไส้กรอกไก่ย่างนะเพื่อนๆนะ ข้าวเหนียว
วันนี้ไม่ได้ไปเดินตลาดเช้าเลยวะ
ไก่สดนะครับเนี่ย ไก่สดโครงไก่โอ้ เยอะนะครับตลาดตลาดนี้ถือว่าเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะเพื่อนๆนะ
ของกินเยอะแยะมาก
ของ ของกินเยอะครับ คนก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ตรงนี้หน่อไม้หน่อไม้เผานะเพื่อนๆนะ นี่ครับหน่อไม้เผา เราจะเอาไปแกงก็ได้นะครับ นี่หน่อไม้ดองนะเพื่อนๆนะ
ไหมคะขวดละสิบห้าบาทค่ะ
หน่อไม้ดองขวดละสิบห้าบาท หน่อไม้ต้ม ส้มโอทองดีนะ
นี่มันเป็นมะนาว
ขนมตาลนะเพื่อนๆ
แต่ก็น้ำดี
บุฟเฟ่ไข่มุกตักเอง เออสีสันก็น่ากินนะครับเนี่ยเป็นขนม นี่กายศาสตร์ กายศาสตร์ น่ากินกันนะครับกายศาสตร์ ผักผลไม้ก็เยอะเลยนะเพื่อนๆนะ
เลือกเลยนะจ๊ะ
ชิ้นใหญ่ๆยี่สิบบาทเลยครับเนี่ย
ซื้อลูกพ่อให้ใส่
โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ เอ่อเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพอดี เอ่อต้องมีธุระอยู่ครับเพื่อนๆก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ